เมื่อนี้บุกร้านสาวออยครับผม ร้านยำ ยำวุ้นเส้นยำ ปลาหมึกทะเลยำแซลมอนโอ้ใหญ่ยำโพด
โอ้อะไรกันนะ
เอาลูกค้าแล้วมาชิมยำ
ได้ไป
สาวออยแค่เป็ด
เอาแค่สิบ
แค่เป็ด จะของร้านอยู่อยู่จะของร้านอยู่อยู่
เบิ่งลีเขา
ฮะ
เหม็น
ฮะ
มันเหม็น
โอ้มาอยู่นี่ตีละ
เออ
โอ้ย
ตาบอกลูกของเจ้าก็ได้
นี่
เปิดร้านจะสิปิดจังมา
โอ้
ไหน
แล้วป้ามาล้างเคียง
ย่ำหอยอย่างนี้ก็ย่ำสิหอย
ยาม
ที่
จะไปตีมแห้ง
ฮะ
อ่าก็มาได้สิบเจ็ดผมแม่กินเฮ็ดไข่ประสาท
สดสดไม่ไหมแล้วต้นหอย
สดสดใหม่ๆตัว
เขาเลยสิมุนเนาะ
นี่นี่อันนี้กะ โอ้เฮาเฮาอยากเฮาอยากอย่างนี้คือเฮา
เรียกใส่ตะกร้าแมนเรียกเลย
สามารถเรียกได้เห็นบ่ นี่อันนี้อย่างนี่จังสิ
ผักกะหล่ำ
โอ้กำลังกระสดสดอยู่ไอ้
สดสดโอ้ยจะเป็นสีหมอข่อยแย่ง
ดีเฮ็ดดีอ้อย
เด็ดดีบ่
เออชื่อร้านชื่อหยังนี่อ้อยนี่
เอาร้านยำมาดูใส่
ยำแซ่บสาวออย
เออเออ
หน้าร้านเห็นได้ชัดเจนเนาะอ้อยเนาะ
ชัดเจนเลย
เพราะว่ากูขี่มาถ้าบุญบ้างกูกายปุ๊ดไปเลย
เออ เจ้าไก่ไปหยัง
มันว่าชัดเจนปานใด
โอ้ย แม่หยังไม่ยืนเป็นหยังไม่ไปเรียกเอา
มาได้เศร้าติดเศร้ามือแกนบ่อ้อย
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ อะไรบ้างมัน อันเมิดมือได้ขายจะคงเลย
เอาโคกเดียวดิ
โคกเดียวนั่น
แม่น
อุ้ยมันเป็นอะไรกำไรหลายแต่
เอาจักว่านี่แหละมันมีโคกเดียวตั้งอยู่นี่
ให้ว่าเมิดมือได้มือละโคกเท่านั้นบ่
กำมือละโคก
โอ้
มือละโคก
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกแผงใดปลาแดก
ปลาแดกกระแซ่บปลาแดก
ไหนเปิดเบิ้งดูกูดมเบิ้งดู
นี่ดมมั่ง เอาซิเบิ่งโลด เป็นไหน
หอม
หอมหยัง
บักพริกยัน
ซิมได้
เฮ็ดเอาที่นี่
เฮ็ดเอา เป็นไหน
บักพริกกะหอม
โอเวอร์ ว่าว่าอีก
เดี๋ยวน้ำปลานี่ปลาเขากับใส่เอาเองได้บ้านี่
น้ำปลานี่ใส่ยำ
น้ำปลากับใส่ใส่กันน่ะ
เป็นไหน
น้ำปลากะหอม
โอ้ยลองดูวันนั้นด้วยใส่ตะบะหุ่งเนี่ย
นี่ นี่อย่างนี่ใส่ตำบักหุ่งที่นี่
นี่ เออ เป็นไหน
น้ำปลานี่กะหอม
เออ
น้ำตาลปี๊บกะหอม คันคันกูอยากกูต้องเฮ็ดจังไดอ๋อย
เจ้าก็ไปนาลานตัวจะว่าหัวหลังลานจะว่าได้กินดิ
นี่ แม่นว่าคันกูอยากกูต้องไปหน้าร้านที่อ๋อย
เออนาลานเราจะการเรียกอันจะเสียจักอันเนี่ย
นี่ นี่
เราเรียกเลยเรียกเอาเลย
คือคือผักผักงางางานี่คันเขาอยากใส่หยังเขากัใส่ได้บ่นี่
แมนสิบบาทเมิด
เป็นสิบบาทเบิด
เมิด
ปากกะลำกันดีๆอันนี้เที่ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาแนวใจก่อนอ่อย
จะมาถิ่มเฮียถิ่มแห้ง
กูหาแนวใจก่อนกูสิใจยังไง
เอาใส่สิใส่อันใดขนาดใส่สิคิด
นี่นี่ถ้าอ่อยนี่กูใส่อันตีนไก่ใส่ซุปมัน
หืม นี่นี่เรียกมา
ใส่ตีนไก่ซุปมัน
โอ้
นี่ข้าวโพดกูเอาเด้ออ่อยนี่
เรียกว่า
ข้าวโพดข้าวโพดเขาต้องลวกก่อนบ่
ขอโทษ ลวก
ข้าวโพด เส้นเส้น
มันสิได้กินดีบ่
เส้นมีจักเส้นนี่อ่อยนี่
เส้นมันก็มีหลายเส้นก็เรียกเอาอยากได้เส้นใดก็เรียกเอา
เส้นมันใส่นอนเส้นยำบนเส้นเขาต้องใส่เส้นทั้งเส้นบ่ เส้นทั้งไหน
อันนี้ก็ย่ำวุ้นเส้นอันนี้ก็เส้นน้อยอันนี้ก็เส้นใหญ่อันนี้ก็เส้นแก้วเส้นนี่เส้นแก้วอ่ะ
เส้นน้อย
จะเป็นทีมแค่ เขาเปิดไฟของว่าอะไรเนาะอีก เมื่อไหร่เขาอยู่นี่ ไฟของ
โอเค
เอาบ่มีหัวนี่เหมือนพี่ต้อง
หม
หมูออกคูอกเสีย โอ๊ย
ไอ้ที่ยังอีกสาลาย
จะเป็นทีมแห้งเออ
สาลายหือเท่านี่
สาย
สาลายสินี่ อันนี้เฮ็ดหูหนูตีอ้อยนี่
เออ
โอ้เฮ็ดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะมึงเนาะ
เฮ็ดหูหนู เอ้ยก็รอบมือเสียวนางเงียบอยู่มัดมือเดียวว่าจะได้ขาย
เอาเฮ็ด
โอ๊ย
นี่หยังนี่
พักเกษตรน้ำ
เสียน้ำเอาไป ใช้เลยอ้อยบาดนี่ยับให้กูบาดนี่
พี่เอาว่าเผ็ด
นะ
ว่าใส่พริก
เอาให้หมูนั่นกินน้ำเอาใส่ใส่ตัวบ่ใส่พริกแมงจังได
เออ เออ เวลาพี่เนยมาย่ำไม่ได้
เออมายาม
ไม่มีใช่ไหม
ร้านสาวอ๋อยเราเปิดเปิดไหม เปิดเปิดได้จักเดือนไหนอ๋อย
เปิดได้ บ่บ่พอเดือนเดือนนึงนี่ล่ะ
เออว่าท่านพ่อเดียนอุ้ยขายดีพี่น้อง
คิดว่า
ขายมื้อนี้ขายได้จักโคกแล้ว
มือนี่ก็ยังคงนึงนี่
โคกเดียวขายได้โคกหนึ่งขายดีคักมื้อนี้ให้ว่าทำเลเฮานี่กายมานี่คือเห็นได้ชัดเจนบ่
เออ ชัดเจนแล้วเจ้าไก่บ่บังหัน
กายพุดไปพุ่น
เจ้าไก่ไปเนี้ยก็ยังว่ายังเยือนเซเว่นอยู่เหรอ
คือย่ำนี่เฮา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 เอามือเฮาเฮ็ดมือละจักจักหมอจักหยัง
เอาก็เฮ็ดมาเดียวเท่านี้ตะวันแล้วแตะมุเจ้าสิเรียกเอาเออ
เออ
ถ้าสิเรียกเอาสิเอาจังไดก็แล้วแต่
ที่มามาสัมภาษณ์แม่ค้าเฮา
เออเอาสาผัส
เข้ามา อ่าเป็นรายการ ตีท้ายครัวนะ นี่เราเดินทางมาจากอำเภอกู่แก้วนะออย
เออเออ
เรามาเห็นแม่ค้านี่
อืมอืมอืม
ขายของวันนี้มีส้มตำมีอะไรด้วย
อืม
ให้แม่ค้ากรุณาชี้ชัดๆ
จะไม่ได้จีชัดเอาแนวใหม่มาเลย